นี่ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานบ้านนาโซลาร์เซลล์อำเภอบุณฑริกนะครับ เราได้มีโอกาสมาติดตั้งเป็นปั๊ม submerse นะครับบ่อนี้ใช้เป็น ปั๊ม 2 แรง ใช้กับ4แผง 580 วัตต์ mono ครับ half cell รับแสง 2 ด้านนะครับ วันนี้เราได้มีโอกาสมาติดตั้งที่บ้านโนนบักเดือยนะครับนะฮะติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นขาตั้งบ่อนี้น้ำออก 2 นิ้วหย่อนไปที่ 7 4 28 เมตร 28 เมตร ได้ถือว่าได้น้ำที่แรงๆมาก เดี๋ยววันนี้จะพาไปรับชมกันว่า หน้าตาหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วจะเป็นยังไงลักษณะไหนกับทีมงานบ้านนาโซลาร์เซลล์บุณฑริก เดี๋ยวติดตามรับชมไปกับพร้อมๆกันเลยครับ ไปกันเลย let's go
บ๊ายบาย
นี่ครับผมบ่อนี้ถือว่าได้น้ำที่แรงมากๆดูนะครับ